อย่างนี้ครับในในแง่ของความเหมือน
อืม
นะครับในแง่ของความเหมือนคือมันมีการโยกงบ
ครับ
นะครับมีการปรับลด แต่ในแง่ของความต่างอันนี้ข้อเท็จจริงเรายังไม่รู้ มันจะต้องไปรื้อดู ว่าข้อเท็จจริงในตอนนั้นเนี่ยที่ลด มันลดเงินส่งใช้ต้นเงินกู้ป่ะ ลดไอ้ตัวส่งใช้ดอกเบี้ยหรือเปล่า
อืม
ลดไอ้เงินที่กฎหมายกำหนดว่าต้องไปใช้ป่ะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ลดตรงสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันลดได้นะ
อืม
แต่ถ้ามันลดแล้วมันไปกระทบการใช้งบประมาณอื่นซึ่งมันเท่ากับเป็นการเปลี่ยนแปลงงบประมาณ
อืม
นะครับอันเนี้ยมันจะมีปัญหาได้
ก็ผิดเหมือนกัน
ก็ผิดเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดมันเป็นส่วนที่สามารถจะปรับเปลี่ยน นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับว่า มันมี งบประมาณที่จะนำไปใช้เช่นสมมติสัมมนา แทนที่จะสัมมนาสองครั้ง
อืม
นะครับใช้ครั้งละสิบล้าน
ครับ
เป็นสัมมนาครั้งเดียว นะครับก็สิบล้านพออีกสิบล้านไม่มีความจำเป็นเพราะว่าสามารถที่จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็พอแล้วเขาโยกเอาตัวนั้นมานะเป็นการปรับลดจากตรงนั้น
อืม ครับ
แล้วเอามาไว้ในส่วนงบกลางอันนี้อาจจะทำได้
อืม
เพราะมันต้องดูนะว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรแต่ที่ห้ามเลยก็คือสามข้อที่ผมบอกใช่
ก็คือสามข้อนี้ไอ้ใช้เงินกู้ใช้ดอกเบี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็เงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมาย
ใช่
ถ้ามันเข้าสามเกณฑ์นี้ก็ผิดเหมือนกัน
ก็ผิดเหมือนกัน
ครับ
กับห้ามเพิ่ม นะถ้าข้อเท็จจริงคือเพิ่มอันนี้ไม่ได้แต่ถ้าข้อเท็จจริงคือลดต้องไปดูก่อนครับว่าลดอะไรครับ
อืมอืม ครับ ครับ ถ้าถ้าตอนนี้มีการพูดเรื่องนี้แล้วมีคนจะกลับไปคุยเอาเอาผิดย้อนหลังได้ไหมฮะ
ครับ ครับอันนี้ก็น่าจะได้นะครับเพราะอย่างนี้คือถ้าสมมติว่ามีการใช้เงินไปแล้ว
อ่า
แล้วปรากฏว่ามันผิดจริง
ครับ
นะครับการเอาเงินคืนอายุความมันยี่สิบปี
อ๋อยี่สิบปีก็ยังทานอ่าอ่าในมุมนั้นอยู่
ครับ ครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านคิดโดยว่าอย่างนี้สมมุตินะว่าฝ่ายค้าน
ครับผม ถ้าผิดนะถ้า
ถ้าผิดถ้าผิด
ถ้าผิด
ทีนี้ถ้าเกิดฝ่ายค้านที่ยังเป็นฝ่ายค้านอยู่ปัจจุบัน คือพรรคประชาชน
อืม
เห็นว่าจะยื่นพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ที่คุณหนันถามท่านเสรีพิศุทธ์เมื่อสักครู่ว่าเออถ้าคุณจะยื่นพลเอกประยุทธ์คุณจะไม่ยื่นครั้งนี้เหรอ
คุณก็ต้องยื่น ครั้งนี้ด้วย ถ้าคุณยื่นครั้งนั้นคุณก็ต้องยื่นครั้งนี้
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะไปยื่นพลเอกประยุทธ์คุณก็อาจจะมีชนักอยู่ตรงที่ว่าแล้วคุณจะไม่ยื่นครั้งนี้หรือ
อืม